สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet ดาวขอฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามช่อง YouTube และเพจ Facebook ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์ด้วยนะคะ การดูดวงส่วนตัวมีค่าครู 299 บาท โดยใช้ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล โดยไม่จำกัดคำถาม ถ้าใครสนใจดูดวงให้ทักมาทาง เพจ Facebook นะคะคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ดูดวงของชาวราศีมังกร ประจำเดือนกันยายน 2563 การดูดวงนั้นดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ดวงการงาน การงานมีความก้าวหน้าพัฒนาตำแหน่งหน้าที่ของตนไปอยู่ในระดับที่ดีกว่าเดิม บางท่านอาจต้องเดินทางไกลไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น ให้ระมัดระวังตัวเองและคนในทีมมากขึ้นอย่าประมาทให้พึงระวังอารมณ์ของตนเองให้ดีๆ เพราะอาจจะไปขัดแย้งกับคนอื่นๆได้ง่ายๆ เช่น อาจจะพบคนที่ต่อหน้าเราเป็นอีกอย่าง ลับหลังทำอีกอย่าง เพราะยิ่งคุณมีความเก่งรอบด้าน คนอื่นอาจรู้สึกอิจฉา และไม่หวังดีได้ ทุกการกระทำของคุณ จึงมักมีคนเพ่งเล็ง คอยติดตามดูคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความดี คุณจะได้มีกำลังใจในการทำงาน และทำผลงานจะได้ออกมาดีนะคะ ดวงการเงินช่วงนี้ให้ระวังการใช้จ่ายที่อาจเกิดจากอุบัติเหตุ ทำให้คุณอาจจะเครียดมาก เพราะอาจต้องเสียเงินให้กับคนรักหรือคู่ครอง การเงินหากติดขัดจริงๆ คนที่คุณจะขอความช่วยเหลือได้ ก็มีแต่แม่ของคุณหรือผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ แม้เขาไม่ค่อยพออกพอใจเท่าไหร่ แต่เขาก็จะช่วยเหลือคุณเสมอ ดวงความรักในเดือนนี้สิ่งที่คิดไว้ว่าจะได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองรัก อาจต้องมีเหตุพลัดพรากจากกันไป ทำให้คุณรู้สึกสิ้นหวัง เศร้าเสียใจ ยังไงแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกร ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอย้ำว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เจอเหตุการณ์นี้ ความรักคนโสดนั้นอาจต้องพิจารณาให้ดีๆ ว่าสิ่งที่เราเห็นภายนอกว่าเขาสวยงามนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนดีอย่างที่คุณคิดหรือเปล่า เพราะคุณเองก็ปิดกั้นตัวเอง ปิดหูปิดตา โดยไม่รับฟังคำบอกเล่าของคนอื่นแล้ว ฉะนั้นดูให้ดีๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าการงานของคุณนั้นมั่นคงดี ประสบความสำเร็จดี เพราะคุณรักในงานที่ทำ และคุณเองก็เชื่อมั่นศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว สิ่งที่คุณขอท่านจะประทานพรให้คุณสมดังหวังอย่างแน่นอน เดือนนี้ขอให้คุณมีสมาธิในการทำงานให้ดีๆ เพราะถ้าคุณไม่มีสมาธิหรือทำงานพลาด คุณอาจจะหมดโอกาสได้รับสิ่งดีๆในการทำงาน เพราะมีคนคอยจับจ้อง จับผิดและเพ่งเล็งคุณอยู่